ขับรถดีๆ กับควันหลง F1 นะครับ ชวนคุณผู้ชมทำกิจกรรมไปดูหนังเรื่อง F1 The Movie ด้วยกัน ในวันพฤหัสที่ 26 มิถุนายนนี้ที่เมเจอร์รัชโยธินนะครับ โรง 5 รอบ 1 ทุ่ม 10 นาทีครับ ชื่นชอบพี่หลามติดตามพี่หลามได้ 3 ช่องครับ ช่องแรกคือล้ำหน้าโชว์นะครับ มีข่าวไอทีให้คุณดูทุกวัน วันเสาร์จะเป็นโลกเทคโนโลยีในอดีต และวันอาทิตย์จะเป็นพอดชาร์กเวอร์ชันใหม่ ส่วนใครชอบเรื่องรถนะครับ ก็ไปติดตามได้ที่ช่องขับรถดีๆ มีพี่หลามกับพี่เอ แล้วก็มีน้องศิลป์ด้วยนะครับ มาทำคอนเทนต์เรื่องรถสนุกๆ ให้คุณได้ติดตามกัน แล้วถ้าคุณชอบเรื่องราวเกี่ยวกับอวกาศก็ต้องช่องนี้เลย เรื่องเล่าอวกาศ เนื้อหาเกี่ยวกับอวกาศทั้งหมดจะย้ายมาอยู่ที่ช่องนี้ แล้วได้ดูทุกวันด้วย ติดตามทั้ง 3 ช่องเลยนะครับ นะครับ ต้องประกาศแยกจริง ๆ เราพูดไปแล้วในคลิปของ
เราพรีไปแล้ว
World Premiere เราพูดไปตอนท้าย ทีนี้บางคนอาจจะไม่ได้ตั้งใจดูหรือว่าฟังไม่ถึง
<laughs> ครับ อ่าฮะ
ก็อาจจะไม่เข้าใจเลยทำคลิปแยกต่างหากนะครับ
ครับ
คือวันที่ 26 มิถุนายน
มิถุนายน
คือ F1 The Movie เนี่ยเขาจะฉายในประเทศไทยวันแรก
ฉายไปวันแรก วันแรก
นะฮะซึ่งวันนั้นเนี่ย พี่เอติดภารกิจ เพราะว่าได้รับเชิญจาก
ครับ
Mercedes นะฮะ
ก็ไปดูเรื่องเดียวกันนะแต่ไปอีกที่หนึ่ง
อ๋อก็ Mercedes เชิญไปพี่เอก็ไปดูที่โรงไหนนะ
ครับ เทนทรัลเวิลด์
เซ็นทรัลเวิลด์นะครับส่วนผมเองไม่มีใครเชิญ
อ่าฮะ
ผมก็เลยคิดว่าไปซื้อตั๋วดูเองก็ได้
นี่พูดน้อยใจวะเนี่ย
<laughs> น้อยใจน้อยใจ
น้อยใจเนี่ย
ไปซื้อตั๋วดูเองก็ได้ แต่ไหนๆก็ซื้อแล้วก็เลยแบบเอ๊ะชวนคุณผู้ชมดีกว่า
อ๋ออ่าฮะ
นะฮะคืออันนี้ไม่ได้จัดเป็นกิจกรรมแบบเป็นทางการอะไรมากนะครับ ก็แบบสบายๆคือผมจะไปดูหนังเรื่องนี้
ครับ ครับ
รอบ1 ทุ่มที่เมเจอร์รัชโยธิน
ครับ ครับ
วันที่ 26 วันพฤหัสนะฮะ
ครับ
ก็ถ้าใครสนใจจะไปดูเรื่องนี้อยู่แล้ว แล้วไปดูที่เดียวกันไหมไปเจอกันหน้าโรงหน่อยไหมดูเสร็จแล้วก็อาจจะ มายืนคุยกันตอนท้ายเรื่องนิดนึงอะไรเงี้ยคุยกันแบบสนุกเป็น
ครับ
meeting แบบไม่เป็นทางการ
อื
นะฮะใครสนใจก็ไปเจอกันได้หน้าโรงเดี๋ยวผมจะไปกับลูกๆผมจะพาลูก2คนไปดู
ม ครับ อืมอืมอืม
นะฮะแล้วก็ไปเจอกันได้ที่หน้าโรงนะครับ อันนี้ไม่ได้เลี้ยงไม่ได้มีแบบบัตรฟรีบัตรอะไรให้นะฮะใครสะดวกไปก็เชิญนะฮะ
ครับ สะดวกไปเจอกันนะครับนี้
ใช่ เพราะว่าคือเราไม่แน่ใจเราเป็นช่องที่แบบเพิ่งทำเรื่อง F1 เราก็ไม่กล้าว่าแบบถ้าเราไปเหมาโรงเราเชิญคนมาเนี่ยคือโอเคดูฟรีอะคนมาอยู่แล้วแต่มาแล้วมันจะแบบมันจะอู้ฟู่หรือมันจะได้ผลดีแค่ไหนอะไรเราก็เลยไม่กล้าทำนะฮะก็เสียดายนิดนึงแต่ไม่เป็นไรใครที่จะไปดูหนังเรื่องนี้อยู่แล้ว
ครับ อืม
แล้วถ้าสะดวกวันพฤหัสรอบ1 ทุ่มเมเจอร์รัชโยธินนั่งรถไฟฟ้ามาได้
ครับ
มาดูพร้อมผมก็ได้นะฮะ
ครับ
ส่วนพี่เอไปกับ Mercedes โรงนั้นเขาน่าจะเหมา
ครับ เหมาเหมือนกัน
คนอื่นน่าจะไปดูด้วยไม่ได้นะฮะก็มาดูกับผมได้แทนนะฮะใครอยากดูวันแรกเลยก็มาด้วยกัน
หลายคนครับ
แล้วมาเจอกันหน้าโรงแล้วก็คุยกัน แล้วเดี๋ยววันหลังมีกิจกรรมอะไรแบบนี้อีกเราค่อย plan กันล่วงหน้านะครับขอบคุณคุณผู้ชมด้วยนะ
ครับ
มีคนมาอวยพรให้เราด้วยนะ
ครับ
ว่าขอให้ขายสปอนเซอร์ได้ เพื่อที่จะไปดูF1 ที่สิงคโปร์ที่สนาม
<laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นะฮะตอนนี้นะครับอยากจะบอกคุณผู้ชมว่าได้ 60% แล้วนะครับ
อืม
หรือขาดอีก 40% ครับเราไม่อยากขาดทุนนะฮะ
ครับ
ถ้ามีสปอนเซอร์ท่านใดนิยมชมชอบเราก็เชิญได้นะฮะ ทุกแบรนด์ทุกหมู่เหล่าเชิญได้นะฮะเราจะได้ไปเยือนสนามจริงๆแล้วก็
ครับ
เราจะกลายเป็นแบบอะไรอ่ะ คนที่ไม่เคยดู F1 แล้วจะไปตื่นตาตื่นใจกันทุกสิ่งทุกอย่างที่โน่นนะฮะแล้วเราก็จะเอาข้อมูลเหล่านั้นมาให้คุณผู้ชมได้ดูด้วยแต่วันพฤหัสนี้
ครับ ครับ
26 มิถุนายนใครว่างไปดู F1 The Movie กับผมกันที่เมเจอร์รัชโยธินรอบ 5 โมงคุณจองตั๋วเองเลยนะคุณไม่ต้องไปรอซื้อตั๋วหน้าโรงนะเดี๋ยวมันจะเต็มคุณซื้อตั๋วตั้งแต่ดูคลิปนี้เลย
ครับ
ผมก็ซื้อไว้แล้วนะครับผมนั่งแถวดี ริมหน่อย ใครอยากอยู่ใกล้ผม
วันพฤหัส26มิถุนายนนี้รอบกี่โมงอีกทีพี่
1 ทุ่ม 10 นาทีลง 5ลง 5 ลง5นะครับแล้วก็ผมนั่งแถวดีด้านซ้ายฝั่งซ้ายสุด
ทุ่ม10 นาที ลง 5 ครับ
นะฮะใครอยากนั่งใกล้ผมก็ลองจองแถวดีดู
ครับ
นะฮะว่าทันไหม
ก็จองเนี่ยนะรวมจอง C C ซ้ายสุดแล้วก็จอง E ไม่แล้วก็
<laughs> ซีก็อยู่ข้างหลังผม
E ไงก็ล้อมไงคือ
อีไม่ล้อมมากไม่ได้คือแถวดีมันกั้นระหว่างไอตัวเบาะสีม่วงกับเบาะสีแดงมันห่างกันนิดนึง
<laughs> อ๋อ ไม่เราก็ล้อมมานั่งล้อมมานั่งล้อม
ล้อมได้ล้อมได้ไม่มีปัญหานะฮะคุยกันได้ส่งเสียงคุยกันในโรงหนังได้เดี๋
เดี๋ยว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 
ยวพนักงานในโรงเขาก็มาด่าเราเอง
ใจ เย็น
<laughs> โอเคเจอกัน
ครับ
วัน26นะฮะวันพฤหัสที่26นะฮะเมเจอร์รัชโยธินรอบ 1 ทุ่ม 10 นาทีซื้อตั๋วล่วงหน้าด้วยไม่ทันนะไปหน้าโรงไม่ทันนะโอเคเจอกันครับ